ต่อนี้ เร็วเร็วเร็ว
สวัสดีค่ะ
เร็วค่ะเปิดหน้าด้วยมีใครใน
สวัสดีค่ะนักเรียน เดี๋ยวมาเจอกันต่อคลิปนี้นะก็
เพชรภาภัสรา สมฤดีธิดาปนัดดาอติมา
คลิปนี้ก็จะเป็นการเฉลย แบบฝึกหัดหน้า 28 จะเป็นการเฉลยแบบฝึกหัดหน้า
เอาตายตายตาย
28 นะคะ
กดเตะเพื่อนเพื่อนออกเอาใหม่ซ่อมใหม่เลย
ก็เป็นการแจกแจงความถี่สะสมสัมพัทธ์นั่นเอง
มือไปโดน
ช่องนี้ก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเหมือนกันกับตัวเมื่อกี้เลย
โดนเตะออกเฉย ใครว่ามือไปโดนใครว่าเมื่อกี้
แบบฝึกหัดหน้า
ใครโดนเตะออกว่าเมื่อกี้เนี่ย
28 ข้อ 1 นะคะ เขาให้สร้างตารางแจกแจงความถี่สะสมสัมพัทธ์แล้วก็ร้อยละของความถี่สะสมสัมพัทธ์ของจำนวนครั้ง
เข้ามาใหม่นะจ๊ะ
จากการซิทอัพ นะคะในเวลา 2 นาทีของนักเรียนกลุ่มหนึ่งเป็นดังนี้
อ้าว5/2วันนี้ทำไมไม่พูดเนี่ยทำไมไม่พูด
นะคะ ก็มีข้อมูลตามนี้ นะคะ ทีนี้เขากำหนดให้อันตรภาคชั้นเขาบอกเลยว่า
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน
ให้เราใช้อันตรภาคชั้น 4 ชั้น
พูดแล้วเปิดหน้าให้ดูหน่อยสิคะยัง
4 ชั้นนะ เรามาดูก่อนว่าโจทย์ถามหาอะไรบ้าง โจทย์ถามหาอะไรบ้างคะ
เร็วๆณัฐวด
1 โจทย์ถามหาความถี่สะสม
ี ปนัดดาปิยธิดาเพญภัสราสมฤดีเปิดหน้าจอ
สัมพัทธ์ แบบฝึกหัดก่อนหน้า คลิปวิดีโอก่อนนะคะ จะพูดถึงเรื่องการหาความถี่สัมพัทธ์เฉยๆ
ไม่มีใครเปิดหน้าเลยเร็วเปิดแม่
แต่คลิปนี้เราจะมาดูเรื่องการหาความถี่สะสมสัมพัทธ์แล้วก็
ไม่ได้พูดคนเดียวได้พูดกับครูปะเนี่ย ตายแล้วถ้าเรียนไม่พูดด้วยเนี่ยจะไม่สอนนะจ๊ะ
หาร้อยละ ถามว่าหลักการเหมือนกันไหม หลักการเหมือนกันเลยเธอ
ส่งคลิปวิดีโอแล้วก็จะ รู้เรื่องต่อไปนะจ๊ะ
เหมือนกัน ความถี่สัมพัทธ์กับความถี่สะสมสัมพัทธ์เหมือนกันเพียงแค
ตอบด้วยห้องนี้ ครูสอนเรื่อง transpose ของเมทริกซ์ยัง
่เราใช้เขาเรียกว่าอะไร เพียงแค่เราดูช่องอ่ะ มันไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะ
เด็กๆได้ยินเสียงครูไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะ ครูขอ
ครูได้สอนเรื่อง transpose หรือยังคะนอกจากการคูณเมทริกซ์ด้วยเมทริกซ์แล้ว
ต่อตารางฝั่งนี้ด้วยนะคะ เขียนได้ตรงมากนะคะ ตรงที่สุดเหมือนใช้ไม้บรรทัดเลยนะจ๊ะมาดู
เอ้า ตอบหน่อยครูเลยไม่รู้เลยว่าเรียนหรือยังไม่เรียนเนี่ยเพราะว่าครูสอนนาน
ช่องแรกคืออะไร ช่องแรกคืออะไรนะ จำนวนครั้งใช่ไหม ช่องแรกก็คืออันตรภาคชั้นของ
ตอบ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 
การซิทอัพเขาเขียนว่าอันตรภาคชั้นแล้วกันเนาะ
ยังถ้ายังเราจะสอนเลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวขอ เปลี่ยนสีปากกานะจ๊ะ
ยกเลิกเลยนะคะ
ครูขอใช้คำว่าอันตรภาคชั้นแล้วกัน
แชร์หน้าจอไปยัง
ทีนี้มันมีทั้งหมด 4 ชั้น เขาบังคับให้เราใช้ 4 ชั้น
ลูกเขียนอะไรกัน
การที่นักเรียนจะมาแยกอันตรภาคชั้นเนี่ย
เดี๋ยว
จะเขียนอันตรภาคชั้นได้นะให้นักเรียนมาดูข้อมูล
มาสอนภาษาไทย เดี๋ยวนะคะ
ว่าน้อยสุดเท่าไหร่ น้อยสุดมันเริ่มที่อะไร มันเริ่มที่ 10 น้อยสุดเริ่มที่ 10 แล้วไปจบที่เท่าไหร่
โอเค นะคะ วันนี้เดี๋ยวครูจะมาพูดเรื่อง transpose matrix ก็แล้วกันนะคะ
จบเท่าไหร่ จบ
transpose matrix คืออะไร
45 ถูกต้องไหม แสดงว่าอันตรภาคชั้นของเรามันจะต้องเริ่มที่
เราแป๊บ
10 แล้วไปลงท้ายที่ 50 แน่นอน ช่วงเนี้ยมัน ต้องอยู่ในช่วงเนี้ย
transpose matrix เป็นลักษณะแบบไหน
ฉะนั้นเราก็จะเขียนอันตรภาคชั้นของเราไปเริ่มที่ 10 10 ถึงเท่าไหร่ 19 เหมือนเดิม เราอาจจะเอา 10 ถึง 15 ก็ได้นะ
เดี๋ยวดูที่ถ้าใครมีหนังสือด้วยนะคะให้ไปดูที่หน้า
แต่อย่าลืมว่า ข้อมูลที่มีอยู่อ่ะเขาบังคับให้เราใช้แค่
164 นั่นเองนะคะสวัสดีค่ะ
4 ชั้น เราก็ต้องใช้
ไปดูที่หน้า 164 นะคะ
10 ถึง 19 นี่ก็เป็น 20 ถึง 29
มันจะมีหัวข้อที่บอกว่าเมทริกซ์สลับเปลี่ยน
30 ถึง 39 40 ถึง
นะคะ เมทริกซ์สลับ
49 นั่นเอง
ครูจะพูดเป็นแบบไม่เป็นพูดเป็นนิยามก็แล้วกันนะคะจะพูดแบบให้นักเรียนเข้าใจโดยใช้ตัวอย่างนะคะ
4 อัน แค่นี้พอ
สัญลักษณ์ของเมทริกซ์สลับเปลี่ยนหรือ transpose matrix เขาจะมีตัว
ทีนี้ ช่องต่อไปก็คือช่อง ของความถี่
T ข้างบนห้อย
ความถี่นะ
อย่างเงี้ยเรียกว่า transpose ของเมทริกซ์ A
ความถี่
นะคะ สมมติว่าเรามีเมทริกซ์ A
ช่องต่อไป
นะคะที่มีสมาชิกเป็น 1 2 3 4 5 6 อย่างเงี้ย
เราต้องเป็นช่องอะไร ช่องต่อไปต้องเป็นช่องอะไร
นะคะเขาบอกว่าให้เรียนหา transpose ของเมทริกซ์
ช่องนี้จะเป็นอะไร
A หรือเมทริกซ์สลับเปลี่ยนของเมทริกซ์ A เขียนอย่างไร
ช่องนี้เป็นอะไรนักเรียนคิดว่า
นะคะ วิธีการก็คือภาษาบ้านเราก็คือเปลี่ยนแถวเป็นหลัก
โจทย์ถามหาอะไรเราดูก่อน โจทย์ถามหาอะไร
เปลี่ยนหลักเป็นแถวนั่นเอง
โจทย์ถามหาความถี่สะสม
นะคะ จากตัวนี้ที่มีมิติเป็น2 คูณ
สัมพัทธ์
3 ใช่ไหมเรา
ฉะนั้นก่อนที่จะได้
ว่า transpose matrix ปึ๊บตัวนี้จะเป็นแถวที่
ความถี่สะสมสัมพัทธ์เราต้องมีช่อง
1 เราเปลี่ยนมาอยู่เป็นหลักที่ 1 นั่นเอง
ความถี่ขอโทษค่ะเขียนผิด
นะคะ 4 5 6 ก็เอามาไว้ตรงนี้นะคะ
นะคะ ก็จะเป็นช่องความถี่
มันก็เลยจะกลายมาเป็นเมทริกซ์ที่มีมิติเป็น3 คูณ
สะสม แล้วช่องถัดไปก็จะเป็นอะไรลูก
2นะคะ อันนี้คือลักษณะของ transpose ของเมทริกซ์
เยี่ยมมากนะคะ นักเรียนช่วยกันตอบนะคะ รัฐ
นะคะทีนี้เดี๋ยว
สะสม
เรามาดูตัวอย่าง
สัมพัทธ์ ช่องสุดท้ายก็จะเป็นอะไร
สมมติว่า
นี่โจทย์หา
เขาให้เมทริกซ์ A มา
ร้อยละของอะไรลูก
ค่าเท่ากับมีสมาชิกเป็นลบ1 1 0 2 แล้วก็เมทริกซ์
ความถี่ สะ สมสัมพัทธ์
B มามีสมาชิกเป็น
โอ้โห จดยาวมากนะจ๊ะ
2 0 1 ลบ 2 ลบ1
โอเค
2
ต่อไป ความถี่ ช่องความถี่ปกติ 10 ถึง 19 มีเท่าไหร่
เรียนหรือยัง
นับไปเลย นับไป เท่าไหร่
โอเค
เท่าไหร่ นับยัง
168ทำแล้วใช่ไหมข้อไหนเอ่ย
นับยัง ได้ 6 นะคะ เดี๋ยว เปลี่ยนสีปากกา
6 ใหญ่ใช่ไหม
เพื่อความดูง่าย
โอเคแต่ว่าเดี๋ยวครูขอดูข้อ6ใหญ่แป๊บหนึ่ง
ได้ 6 ต่อไป 20 ถึง 30 ได้เท่าไหร่คะ
อ๋อแสดงว่าเรียนแล้ว แล้วข้อ 7 ได้ทำยัง
ได้ 8 โอเค นับเร็วมากนะจ๊ะ 30 ถึง 40 ได้ 7 นะคะ แล้วก็ 40 ถึง 50 ก็ได้ 3 นั่นเอง
อ๋อถ้าว่าทันข้อ6 ครูจะเข้าไปเฉลยข้อ6
รวมเท่าไหร่คะ
แสดง
รวมกี่คน
ว่าอันนี้ทำแล้วแสดงว่าเข้าใจแล้วเนาะ
ข้อมูลมีทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวไปรับเพื่อนแป๊บ
เท่าไหร่ บวกกันเลยเนี่ย 6 บวก 8
โอเค เดี๋ยวถ้างั้นจะให้ทำข้อ 7แต่ว่าเดี๋ยวจะไปเฉลยข้อ6ก็แล้วกัน
6บวก 8 เป็น 14 ใช่ไหม
สรุปแล้วก็คือเราเข้าใจ transpose แล้วถูกไหม
ใช่ไหม 6 บวก
transpose แสดงว่าสอนเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนแถวเป็นหลักเปลี่ยนหลักเป็น
8 เป็น 14 แล้วก็บวก 10 แสดงว่ารวม 24
แถวนะคะ โอเค
ใช่หรือเปล่าเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
ถ้าอย่างนั้นยิ่งดีเลยถ้างั้นเดี๋ยวครูขอเข้าไปเฉลย ข้อที่ 6ข้อที่6นี่ทำทุกข้อใช่ไหมลูก
12 2 24ถูกต้อง
ใช่ไหม
ทีนี้ความถี่สะสมได้เท่าไหร่คะความถี่สะสม
หรือเปล่า
ก็ 6 ความถี่สะสมหายังไงลืมหรือยัง
1 2 3 4 แต่ว่าข้อ5ยังไม่ได้ทำใช่ไหม 5 6 7 ใช่ไหม
ลืมหรือยังนี่ มองเห็นไหม
โอเคข้อ5 6 7 มันเป็น transpose ด้วยไงที่ครูยังไม่ให้ทำตอนนั้นก็เลยว่าเอ๊ะสอนหรือยังไม่เป็นไรวันนี้จะถือว่าครูเฉลยทั้งหมดให้เลยก็แล้วกันนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ความถี่สะสมอันนี้ได้ 6ต่อไปก็ 6บวก8ได้เท่าไหร่ลูก 14 14บวก7 เป็นเท่าไหร่
เขาให้วิธีเกณฑ์มา ถือ เป็นการสอนในตัวเลยก็แล้วกันนะคะ
21 21บวก3เป็นเท่าไหร่ลูก
วิธีทบทวนสำหรับคนที่
24นี่คือช่องความถี่สะสม
บางทีอาจจะลืมนะคะ
ทีนี้โจทย์ช่องถัดไปโจทย์ถามหาความถี่สะสมสัมพัทธ์
สอนให้เลย ให้ซีมา
ความถี่สะสมสัมพัทธ์
โอ้ใครโทรมาวะ
เนี่ย
เดี๋ยวรอโทรศัพท์แป๊บ
ความถี่สะสมสัมพัทธ์หายังไงเอ่ยเหมือนเดิมถามว่า
ใช่สอนออนไลน์ค่ะสวัสดีค่ะ
เราใช้ช่องนี้หรือใช้ช่องนี้
โอเคเดี๋ยวจัดให้ก่อน
ใช้ช่องไหน
จะ
โจทย์ถามหาอะไรความถี่สะสมฉะนั้นเราต้องดูช่องนี้ เราต้องใช้ช่องความถี่สะสมมันก็จะเป็น
3แล้วก็ให้ p มา
6หารด้วย
มาค่ะ
24ได้เท่าไหร่คะ
3 คูณ2 2 0ลบให้
ได้ 0.250 ต่อไปก็จะเป็น
e มา 3 มา
14หาร24 เท่ากับ
พร้อม อยู่โรงพยาบาลนะ
0.583 อันต่อไปทำเหมือนเดิมนะคะ21หาร24ก็จะเป็น 0.875 นักเรียนเขียนอย่างรวดเร็วนะคะคิดเร็วมากนะจ๊ะ
ดูข้อที่1ข้อที่1ถามหาอะไรเอ่ย 2คูณ 4ลบ 3e
อันนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่
เห็นไหมคะ วิธีทำเราก็จะทำเลย 2e ลบ 3c
24 ส่วนด้วย24มีค่าเท่ากับ
ตามขั้นตอนเลยนะคะอ้าว 2ไปคูณกับเมทริกซ์อะไรคะ
1 ให้นักเรียนจำไว้เลยว่า
เมทริกซ์ C ครูขอรับได้ไหมอะขอคูณเข้าไปเลยได้ไหม
ช่องสุดท้ายเนี่ย นะคะ
จะได้ประหยัดการเขียนเนาะ
ช่องสุดท้ายของความถี่สะสมสัมพัทธ์
ครูจะเอา2 ตัวนี้เข้าไปคูณในเมทริกซ์ C
จะมีค่าเท่ากับ
นะคะคูณเลยถ้ามองเห็น
1 เสมอ
เป็นเท่าไหร่คะ2คูณ3เป็น
ช่องสุดท้ายของความถี่สะสมสัมพัทธ์จะมีค่าเท่ากับ1 เสมอนะคะจำไว้เลย
6ใช่ไหมคะ 6ลบอะไร ลบ 2 2คูณ3ก็เป็น 6
ต่อไป หาอะไร
2 คูณ4เป็น 8 2 คูณ 1เป็น 2 2 คูณ0ได้ 0 2คูณ 2 เป็น 2เอ้ย2คูณ2 เป็น 4 2 คูณ1 เป็น2 2 คูณ3 เป็น 6เสร็จแล้ว
ต่อไปหาร้อยละของความถี่ สะสมสัมพัทธ์ช่องไหน เราใช้ช่องไหน ความถี่สะสมสัมพัทธ์ก็คือช่องนี้นั่นเอง นะ
2 4
เราจะใช้ช่องนี้นะ
เป็นลบกับอะไรคะ
มองเห็นไหมมองเห็นไหม
3e นี่อยู่นี่ เอา 3เข้าไปคูณเลยคูณเลยนะคะ
เนี่ยเราจะใช้ช่องนี้ ก็จะเป็น
3 2 6 3 4 12 3 5 15
0.250 คูณด้วยเท่าไหร่ หาร้อยละคูณด้วย 100 เท่ากับเท่าไหร่ลูก
3 1 3 3 1 3 3 2 6 3 2 6 0 ปึ๊บ
เท่ากับ 25 อันนี้ก็จะเป็น 0.583 คูณด้วย 100 เท่ากับเท่าไหร่คะ
จัดการเลยค่ะ อันนี้เราก็ลบกันตามตำแหน่งถูกไหมคะลบกันแน่นอนเพราะได้แน่นอนเพราะว่ามันเป็น3 คูณ3 เหมือนกันทั้ง
58.33 นะ ช่องนี้ก็จะเป็น
2 เมทริกซ์
เท่าไหร่ 0.875 คูณ 100 เท่ากับเท่าไหร่
นะคะเพราะฉะนั้นเราจะลบกันปึ๊บได้ 0ลบ2ลบด้วยลบ
87.5 และช่องสุดท้ายก็คือ
12ก็คืออะไรคะ
1 คูณ
ลบ 2บวกด้วย 12 นั่นเองใช่หรือเปล่าใช่ไหมคะ
100 เท่ากับ 100 จบค่ะของข้อนี้เสร็จเรียบร้อย
ลบ 2 บวกด้วย 12ก็เหลือ อะไรคะ4
มีใครสงสัยไหม
ถ้าครูผิดทวงนะคะ ต่อไป
สงสัยอันไหนไหมเอ
6 ลบด้วย 15ได้เท่าไหร่ลูก
่ ยของข้อนี้ไม่มัน เหมือนกันหมดนะคะ มันไม่ยากนักเรียนหาความถี่สะสมความถี่สะสมสัมพัทธ์แต่เรามา
ได้เท่าไหร่คะ ได้ลบ 9 ให้ตอบด้วยห้องนี้ทำไมวะตอบด้วยดิ
ดูว่าโจทย์ถามหาอะไรแล้วเราค่อยหาช่องนั้น
ตอบด้วยนะคะเพราะครูจะรู้ว่านักเรียนได้ยินครูหรือเปล่าไม่ได้พูดคนเดียวเลย
โอเคไหม
ไม่ใช่ปิดไมค์ได้ยินครูหรอก
โอเคไหม มาดูข้อต่อไปบ้าง
ได้ยินครูเปล่า
เสร็จแล้วเดี๋ยวดูข้อต่อไปบ้าง ข้อนี้
8 ลบ 3 ก็เหลืออะไรคะ
ครูอาจจะไม่ได้เฉลยทุกข้อนะ
เหลือ 5 2ลบ 3 ก็เหลือลบ
ให้นักเรียน
1 0 ลบด้วยลบ 3 ก็คือ 0 บวก 3 ได้ 3 4 ลบด้วย 6 ก็เหลือ
ไปดูเองว่าให้นักเรียนไปดูเพิ่มเติมว่าข้อไหนที่มันเหมือนกัน
ลบ
ลักษณะวิธีการหาก็เหมือนกัน
2ใช่ไหมคะ 2 ลบด้วย
นะคะ
6
โอเค
ก็เป็นเท่าไหร่ลบ
มาดูข้อนี้
4 และ 6ลบ 0 ได้
สำหรับคลิปนี้ตัวนี้จะเป็นข้อสุดท้าย
6 นั่นเองนะคะ อันนี้ข้อแรกง่ายมาก
นะคะ มาดู
ต่อไป
ตัวนี้
ข้อที่2
ตารางแจกแจงความถี่
ข้อที่2 หา
โจทย์ถามหาโจทย์ให้ตารางมาละ
ให้หา A คูณ B
อันนี้โจทย์ให้ตารางเรียบร้อย
และอะไรคะ
ตารางแจกแจงความถี่ของน้ำหนักปลานิลคิดเป็นกรัม
B คูณอะไรคะ B คูณ A ครูถามนักเรียนว่าที่นักเรียนทำไปแล้วถามว่า A คูณ
ที่เพาะเลี้ยงในฟาร์มแห่งหนึ่งจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่ลูก240
B กับ B คูณ A เท่ากันหรือเปล่า
ตัว240 ตัวมาดู
สอง
รู้อยู่แล้วแหละว่าจำนวนทั้งหมดคือ 240ถูกป่ะ
ไม่เหมือนกันหมดใช่ไหม บวกนี่ A บวก B เท่ากับ
ใช่ป่ะ
B บวก A ใช่หรือเปล่า
มาดู โจทย์ถามว่า
เรามาทำ A คูณ B ทบทวนกัน
ให้สร้างตารางแจกแจงความถี่สะสมดังนี้นะ
A เป็น 1 2 0นะคะ
เราสร้างไหม นี่ไง
2 1
เราเพิ่มช่องความถี่สะสม
0 มีมิติเป็นเท่าไหร่เราก็เขียน
โจทย์ให้แค่ความถี่มา ฉะนั้นเราก็ต่อตาราง
ใช่หรือไม่ไปคูณกับอะไร
นี่
1 0 2 1 3 2 อันนี้มีมิติเป็น 3 คูณ 2 แน่นอนคูณกันได้วงเล็บ 3 ตำแหน่งคูณกันได้
ความถี่สะสม ความถี่สะสมหายังไงลูก ถูกต้องเก่งมาก
และตัวเศษก็ต้องมีมิติเป็น
30 อันนี้ก็ 30บวก48 เป็นเท่าไหร่
2 คูณ2 ด้วย ใช่หรือไม่
78อันนี้บวก
แถวที่ 1 คูณกับหลักที่ 1ใช่ไหมคะ
26 เป็น 100เท่าไหร่ 104 104บวก 33
ได้เท่าไหร่ ตำแหน่งเดียวกันคูณกัน1คูณ1ได้
137 137บวก28 เป็น
1บวกด้วย 2 คูณ2เป็น
165 165บวก24ล่ะ
4บวกด้วย 0คูณ3ได้
189 189บวก 23
มันก็จะกลายเป็นที่ตำแหน่ง A 1ใช่หรือไม่ ต่อไปแถวที่1 คูณกับหลักที่2ใช่ไหมคะมันก็จะเป็นที่ตำแหน่ง
212 212 บวก 28ได้เท่าไหร่ลูก 240 ถ้าตัวสุดท้ายของช่องความถี่สะสมสัมผัสไม่ได้
A 1 2 นั่นเอง ไปดู 1คูณ0ได้
240แสดงว่าผิดนะ
0 บวกด้วย
เพราะอะไร เพราะเขาบอกว่า
2 คูณ 1เป็น
ช่องความถี่เพราะเขาบอกว่า
2บวกด้วย
ฟาร์มปลาแห่งหนึ่งอ่ะมันมีทั้งหมด240 ตัว
0 คูณ 2 เป็น 0
ฉะนั้นตัวสุดท้ายต้องได้ 240 ใครไม่ได้แสดงว่าผิดเธอ
หมดแล้วใช่หรือไม่ ต่อไปแถวที่2แถวที่2มาคูณกับหลักที่ 1 2คูณ 1เป็น2 บวกด้วย1 คูณ2ก็ได้2และบวกด้วย4คูณ3เป็น
เคบอ นะจ๊ะ ไป ต่อไป ให้จำนวนปลานิลโจทย์ถามข้อที่ 1 ให้จำนวนปลานิลที่มีน้ำหนักจำนวนปลานิลมีน้ำหนักเท่าไหร่
ต่อไปแถวที่ 2 คูณกับหลักที่ 2 ได้ 0 บวก 1 บวก 4คูณ2เป็น
ละ 550 กรัม เขาถามว่ามีจักโต มีจักโตค่ะ
8 ปึ๊บ
จำนวนปลานิลที่มีน้ำหนักมากกว่า 550
ได้อะไรบ้าง ได้เป็น 5 ได้เป็ น 2
มากกว่า 550 ถามว่า 550 นับป่ะ
ได้เป็น 16 2 3 4 5 6 แล้วก็ได้เป็น
นับบ่
9 เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าจำนวนคูณเศษก็มีมิติเป็น2คูณ2 ตัว
เยี่ยมมากนักเรียนตอบในใจ เลิศ มากกว่า 550บ่นับเด้อ
ต้องนะคะยกเว้นว่าคูณเลขผิดแค่นั้นเอง
แสดงว่าช่องนี้ไม่นับใช่ไหม
นะคะ ก็มีมิติถูกต้องนะคะเป็น 2คูณ
มากกว่า 550 ก็คือเราจะเริ่มที่ตรงนี้ 551 แสดงว่าจากนี่เลย
2ทีนี้ถ้าเราสลับกัน เราเอาอะไรคะ B คูณกับอะไร
นี่ใช่หมดเลย
A
นี่บวกกัน
แล้วก็เอา B มาค่ะ
เนี่ยบวกกันหมดเลย
1 0 2 1 3 2 5 A คูณกับ
ได้กี่ตัว ได้กี่ตัว
A
ข้อที่ 1 ได้กี่ตัว
A เป็น 1 2 0
มากกว่าแล้ว 550 ก็จะมีอะไรอ่ะ
2 1 4 ตัวนี้มีมิติเป็นอะไรเนี่ย
ก็เธอก็ไล่ไปจำนวนปลานิลตืดตืดตืดเธอก็ลอกโจทย์ลงไป
3 คูณ ตรงนี้เป็น 2 คูณ 3 เพราะฉะนั้นคูณได้แน่นอนและมีมิติใหม่เป็น
ก็มี 30 บวก 48 บวก 26 บวก
3คูณ3 แน่
33 บวก
ใช่ไหมคะ
28 เท่ากับเท่าไหร่คะ
เราก็จะคูณค่ะ แถวที่ 1 คูณกับหลัก
ถูกต้องทั้งหมด 165 ตัว
ใช่ไหม ได้เป็น
เสร็จข้อที่ 1 ต่อไปข้อ 2
1 1 0 ต่อไปแถวที่ 1 คูณกับหลักที่
ได้บ่เนี่ยได้บ่เนี่ยทันบ่
2 คือที่ตำแหน่ง A 1 2 นั่นเอง1คูณ2 เป็น
ทันบ่จ้านักเรียน ให้บ่ทันยกมือขึ้น
2 บวกด้วย 1คูณ0 ได้
ฮะครูก็ไม่เห็นเหมือนเดิมจ้ะ
0 ต่อไปแถวที่ 1คูณกับหลักที่
โอเคข้อที่ 2
3 ใช่ไหมคะได้เป็นเท่าไหร่คะ
ปลานิลส่วนใหญ่มีน้ำหนักในช่วงใด
1คูณ0ได้ 0 บวกด้วย4คูณ0เป็น
ช่วงไหน ช่วงไหนอะ
ต่อไปแถวที่ 2 คูณกับหลัก
ช่วงไหนที่มีเยอะสุดอะ เท่าไหร่เธอก็มาดู
ใช่ไหมคะ 2 1 2 บวก1คูณ2ก็ได้
มาไล่เบิงดูเนี่ย ไล่เบิงดูเนี่ย ตัวไหนเยอะสุดตัวไหน
2 แถวที่ 2 คูณกับหลักที่ 2 2คูณ 2เป็น
48มีเยอะกว่า 48วะไม่มีนี่เอา
4 1คูณ1ได้ 1 ใครไม่ทัน
ช่องนี้ใช่ไหม
ถามนะคะ รีบถามนะคะ
นี่แสดงว่าช่องนี้
2แถวที่ 2 คูณกับหลักที่ 3 2คูณ0 ได้
48 เยอะสุดละ ดังนั้นข้อที่ 2
0 บวกด้วย1 คูณ4เป็น
ข้อที่ 2 ก็จะเป็นปลานิลที่มีน้ำหนักเยอะสุดเธอก็เขียนบรรยายไป
และสุดท้ายแถวที่ 3 มาคูณกับหลักที่ 1 3 คูณ
อยู่ในช่วงใด
1 เป็น 3 บวกด้วย2คูณ2เป็น 4 แถวที่
701 ถึง
3 คูณกับหลักที่ 2เป็น 3 2 6 บวก2
750 จำนวน กี่ตัวคะ
1 2 ต่อไปแถวที่ 3 คูณกับหลักที่
กี่ตัว 48 ตัว
3 3คูณ0ได้ 0 บวกด้วย2 คูณ4เป็น
ทีนี้เขาถามต่อว่า
8
คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่
ได้เท่าไหร่บ้าง
ของจำนวนปลานิลทั้งหมด
ได้เป็น 1
ร้อยละเท่าไหร่หายังไง
2 0 4 5 4 7 8 แล้วก็ 8 นะคะก็จะกลายเป็น 3คูณ 3นั่นเอง
ถูกต้อง ถูกต้องนักเรียนตอบในใจครูคิดเป็นร้อยละ คิดเป็นร้อยละก็คือเอาอะไรลูกอะไร 48 คูณด้วยเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าหลัก
100 หารด้วย
A คูณ B นั้นไม่ได้เท่ากับ B คูณ
ทั้งหมดก็คือ
A นั่นเองสลับที่ไม่ได้ไม่มีสมบัติการสลับที่เหมือนกับจำนวนจริงนะคะหรือการรวม
240 ลดไปอีกค่ะ คิดเป็นเท่าไหร่คะ 20% หรือร้อยละ 20 นั่นเอง
นะคะ
เหมือนกัน ต่อไปข้อที่
ต่อไป
3
เราจะทำข้อที่ 3 ค่ะ
ข้อ 3 เด้อ
ข้อ 3 บอกว่า A คูณ B
ข้อ 3 ถามว่าจำนวนปลานิลที่มีน้ำหนักตั้งแต่
บวกกับ กำลังสองได้ a กำลังสอง
451 ถึง 700 กรัม
เราจับ A คูณ
ตรงไหนอะ 451
B ทีนี้ครูขอข้าม
เดี๋ยวลบก่อนนะ
A คูณ B ไปเลย นะคะ เพราะว่าบังเอิญว่าเราทำมาแล้วในข้อเมื่อกี้นะคะ
ลบกันนะ
เดี๋ยวครูจะยกลงมาคูณเพื่อกระชับเวลา
451ช่องไหน ช่องไหน
นะคะ
เลิศช่องนี้
ทีนี้เราจะไปทำอะไรเอ่ย
นักเรียนดูตารางแจกแจงความถี่ดีๆนะ
b กำลังอะไรคะ
ที่เราเห็นมาบ่อยอ่ะมันจะเริ่มจากบนแล้ววิ่งลงมาข้างล่าง
b กำลังสอง b กำลังสองเราก็จับเมทริกซ์ b มาแน่นอนคูณกันได้แน่ๆเพราะเป็นเมทริกซ์เดียวกัน
แต่โจทย์ข้อนี้อ่ะมันจะอยู่ข้างล่างน้อยสุด แล้วมันวิ่งขึ้นไปข้างบน
นะคะ
อย่าสับสนดิอย่าสับสนเดี๋ยว
คูณกัน
เบิ่งดีๆอ่ะต่อ
บวกกัน
จำนวนปลานิลที่มีน้ำหนัก 451 คือช่องนี้ใช่ไหม
คูณเลยค่ะ
ถึง 700 กรัม
แถวที่หนึ่งคูณกับหลักที่หนึ่ง
แสดงว่าอยู่ช่องนี้นี่
3 3
เห็นไหม
9 บวกด้วยลบ2คูณ 2 เป็นลบ
ใช่ไหม มีทั้งหมดกี่ตัว เธอก็เอาบวกกัน
ต่อไปแถวที่หนึ่งคูณกับหลักที่สอง
เนี่ยบวกกัน 26 บวก 33
3คูณลบ2 เป็นลบ6บวกด้วย
อย่าลืมบรรยายโจทย์ไปด้วยนะเธอก่อนจะเขียนตัวเลขอะ
ลบ 2 คูณ 0 ได้ 0
บ่แม่นว่าเขียนไปเลยคือครูเด้
ต่อไปแถวที่ 2 คูณกับหลักที่1
ครูพื้นที่หน่อย
2 3 6 บวกด้วย 0คูณ 2ได้0แถวที่2คูณกับหลักที่2เป็น
นะจ๊ะ มีทั้งหมดเท่าไหร่ 134ตัว เลิศคิดในใจบวกเลขได้เร็วมากนะคะ
ลบ 4 บวก 0นั่นเอง
แล้วก็ถามว่าคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นได้เป็นเท่าไหร่คะ ลบ6
ร้อยละเท่าไหร่ เธอก็เอา
แล้วก็
134คูณเอา
ลบ 4อันนี้คือ b กำลังสองนะคะ
เดี๋ยวนะ
ทีนี้เพราะฉะนั้นโจทย์บอกว่า a
บ่มีไผทวงครูเลยครูเขียนผิดกะ
คูณ b บวก b กำลังสองมีค่าเป็นเท่าไหร่
134 คูณ 100นะจ๊ะหารด้วยเท่าไหร่
นักเรียนยก a คูณ b มาเลย a คูณ b มาเลยข้างบน ถูกไหมคะ
240 คิดเป็นร้อยละ
5 2 16 9 อ่ะ เป็น 5 2 16 9 มา
55.83
5 2 16 9 มาบวกกับ
โอเคไหมข้อนี้โอเคไหม
b กำลังสองของเราเมื่อกี้คือ 5 ลบ 6
โอเคไหม ใครไม่เข้าใจยกมือขึ้น เลิศ ไม่มีใครยกนะคะ แสดงว่าเข้าใจหมดดีเยี่ยม
เท่ากับเท่าไหร่จัดการเลย
นะคะ มาดูข้อที่
5บวก5 เป็น
4 จำนวนปลานิลที่มีน้ำหนัก
2 บวกลบ6 ได้ลบ
เขาบอกว่าปลานิลที่มีน้ำหนักไม่เกิน 500บ่เกิน500
4 16บวก6เป็นเท่าไหร่
500นับบ่
22ใช่ไหม
บ่นับเด้
9 บวกลบ4ก็คือ9ลบ4ก็เหลือ
อ ไม่เกิน500แสดงว่าอยู่ในอันตภาคชั้นไหนเอ่ย
คำตอบของเราก็คือตัวนี้นั่นเอง
อยู่ในอันตภาคชั้นนี้ถูกต้อง
ถูกกันหรือเปล่า
ชั้นไหนชั้นไหนชั้นนี้นะชั้นนี้นะ ก็จะเป็น2ช่องนี้ถูกไหม
ต่อไปข้อที่4 ข้อที่4 เอา
ไม่เกิน 500
b คูณ
หร
a แล้วลบด้วย 2c กำลังสอง
ือมีน้ำหนัก 650 กรัม
เพราะฉะนั้นครูจะขออนุญาตไม่ทำ b คูณ a เพราะว่าเราทำมาแล้ว
มีทั้งหมดกี่ตัว
เดี๋ยวเรา
ช่องไหนบัตรที่นี่
ไปทำอะไรก่อน
ไม่เกิน500มีเท่าไหร่
เราไปทำ 2c กำลังสอง
ไม่เกิน 500มีกี่ตัว
เพราะฉะนั้นครูไปทำ c กำลังสองก่อนแล้วกัน
ไม่เกิน500มีกี่ตัวลูก
อ้าว c
ก็คือช่องนี้ใช่ไหมไม่เกิน 500ไม่เกิน 500ก็จะมี 23กับเท่าไหร่นะ
เราเป็นเท่าไหร่บ้าง 3 ลบ 3 4 1 0
23 กับ28 ได้
2 1 3 ตามหลัก
51 ทีนี้เกินล่ะ
คูณกันนั่นเองนะคะ
เกิน 650เกิน650ก็จะเป็นช่องนี้ แล้วก็มาดู อันนี้650บ่เอา เกิน650ก็จะเป็น3ช่องนี้
เอามาเดิมแถวที่หนึ่งคูณกับหลัก
ดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็น
3 3 9 บวกด้วย
23 จำนวนปลานิลทั้งหมดนะคะก็เป็น 23 บวก
ลบ 1คูณ4ได้ลบ 4 บวกด้วย3 คูณ2 เป็น6
28 บวกเท่าไหร่ 30 บวก 48บวก 26 เท่ากับเท่าไหร่ลูก
ต่อไปแถวที่หนึ่งคูณกับหลักที่ 2
เก่งมาก 155 ตัว
3คูณลบ1 ได้
เลิศ
ลบนะคะบวกลบ
เลิศไปอีก เลิศไหมล่ะ จบยัง
บวกด้วย
ยัง ทำไมยังไม่จบโจถามว่า
ลบ1คูณ1 ได้เป็นลบ 1บวกด้วย3คูณลบ1 ได้
ร้อยละ อีกแล้ว ร้อยละเหมือนเดิม นักเรียนทำได้อยู่แล้ว
ต่อไปแถวที่1คูณกับหลักที่ 3ไปรับเพื่อนก่อน
ชิวๆ ใช่ปะ อ่ะ คิดเองสิ ตอบครูเร็ว
เข้ามาแล้วมาช้าจริงเลย
ตอบครู ทำยังไง ใช่ไหมคะ
ทำอะไรอยู่นอก
เลิศ
ต่อไป
เอา 155
แถวที่ 1คูณกับ
คูณ 100หารด้วยเท่าไหร่
ใช่ไหมคะ3 3 9 บวกด้วยลบ1คูณ0 ได้
240จ้ะ ถูกต้อง เท่าไหร่ลูก
0บวกด้วย3 คูณ3 ก็เป็น
64 จุดเท่าไหร่เอ่ย 583 นั่นเอ
9คูณดีๆไว้นะ แถวที่2คูณกับหลักที่ 1 4 3 12บวกด้วย 1 คูณ4 เป็น 4และบวกด้วย0 คูณ 2 ได้
ง ชิวๆจบ สำหรับข้อนี้ ส่วนข้ออื่นนั้นมันก็วิธีการหาคล้ายๆกันนะคะ นักเรียนก็
0ต่อไปแถวที่ 2คูณกับหลักที่ 2 เป็น
สามารถไปดูได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันเฉลยข้อสอบ
ลบ 4 บวก
ครั้งหน้านะคะ บ๊ายบายทุกคน
1 บวก0และแถวที่2คูณกับหลักที่3 4